สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในฮีบรูบทที่เก้า ซึ่งผู้เขียนจดหมายฝากฉบับนี้กำลังทบทวนการปฏิบัติในพลับพลาในพระคัมภีร์เดิมครับพี่น้องครับเรากำลังลงลึกในระบบการถวายบูชาพลับพลาและพระสัญญาของพระเจ้า พระธรรมฮีบรูนั้นกำลังเปรียบเทียบความแตกต่างให้เห็นว่า พระราชกิจและการปฏิบัติของพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่คล้ายกันกับการปฏิบัติในพระพลาพระคัมภีร์เดิม แต่ยังเหนือกว่าด้วยครับ พี่น้องครับพระเยซูอยู่ในขั้นเหนือกว่าครับเป็น the best ซึ่งแปลว่าดีที่สุดแล้ว ไม่มีใครที่จะเหนือกว่าและดีกว่านี้อีกแล้ว เรามาดูกันครับฮีบรูบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า แท้จริงถึงแม้พันธสัญญาเดิมนั้นก็ยังมีกฎสำหรับการปฏิบัติในพิธีนมัสการ และได้มีสถานอันบริสุทธิ์สำหรับโลกนี้ เพราะว่าได้มีพระพลาสร้างขึ้นตกแต่งเสร็จแล้วคือห้องชั้นนอกซึ่งมีคันประทีปโต๊ะและขนมปังหน้าพระพักตร์ ห้องนี้เรียกว่าที่บริสุทธิ์ และภายในม่านชั้นที่สองมีห้องพระพลาซึ่งเรียกว่าที่บริสุทธิ์ที่สุดห้องนั้นมีแท่นทองคำสำหรับถวายเครื่องหอม มีหีบพันธสัญญาหุ้มด้วยทองคำทุกด้านและในหีบนั้นมีโถทองคำใส่มานาและมีไม้เท้าของอาโรนที่ออกช่อและมีแผ่นศิลาพันธสัญญา และเหนือหีบนั้นมีเครูบแห่งสง่าราศีคลุมพระที่นั่งพระกรุณานั้น สิ่งเหล่านี้เราจะพรรณนาให้ละเอียดในที่นี้ไม่ได้ พี่น้องครับห้าข้อนี้เราจะเห็นว่าระบบการถวายบูชานั้นมีความซับซ้อนมีความละเอียดอ่อนมากมายเหลือเกิน เราจะเห็นนะครับว่าพันธสัญญาเดิม และ กฎเกณฑ์การถวายบูชานั้นมีกฎระเบียบเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนครับและมีพระพลาที่ตั้งอยู่บนโลกนี้พระพลาคืออะไรครับพระพลาในภาษาอังกฤษเรียกว่า tabernacle tabernacle นั้นก็คือพระพลาหรือเต็นท์เต็นท์ที่พระเจ้านัดพบกับคนของพระองค์ ผู้เขียนสรุปให้เห็นถึงสิ่งต่างที่ใช้ในพระพลานี้เอง และในข้อที่ห้านะครับท่านไม่ตั้งใจที่จะเขียนให้ละเอียดครับแต่สังเกตคำว่าพระกรุณาพระที่นั่งกรุณานะครับพระที่นั่งกรุณา ถามว่าทำไมใช้พระที่นั่งกรุณาครับก็คือการประทับของพระเจ้า ที่อยู่ในเต็นท์นัดพบหรือในพระพลานั้น นำมาซึ่งการลบล้างพระอาญาของพระเจ้านำมาซึ่งการ ที่มนุษย์ประชากรของพระเจ้านั้นจะได้รับพระกรุณาของพระองค์ บนพระที่นั่งพระกรุณานี้เองความบาปของชนชาติอิสราเอลในสมัยพระคัมภีร์เดิมนั้นถูกลบล้างออกไปแล้ว ลบล้างพระอาญาความหมายก็คืองดเว้นการลงอาญาหรือการลงพระอาญา ซึ่งหมายถึงพระกรุณาของพระเจ้า ถูกหยิบยื่นแก่พวกเขาครับ พระเจ้าหยิบยื่นพระกรุณาของพระเจ้า ซึ่งมี สัญลักษณ์คือพระที่นั่งกรุณานั่นเอง และการที่พระเจ้าได้หยิบยื่นพระกรุณาแก่พวกเขา พระเจ้าได้กำลัง ระงับโทษระงับพระพิโรธอันชอบธรรมของพระองค์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเขา พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอะไร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะโดยการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนั่นเอง และพระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และการถวายพระโลหิตของพระเยซูที่ได้หลั่งไหลไม้กางเขนนั้นทำให้เราทั้งหลายนั้นถูกลบล้างพระอาชญา เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระกรุณาของพระเจ้า พี่น้องฟังแล้วรู้สึกซาบซึ้งไหมครับ แท้จริงแล้วเรา เข้าใจบางสิ่งบางอย่างแบบตื้นเขินผิวเผินทำให้เราไม่สามารถซาบซึ้งในความเป็น ผู้ช่วยให้รอดหรือพระผู้ช่วยรอดหรือผู้ที่หลั่งโลหิตเพื่อเราทั้งหลายบนไม้กางเขน ทำให้เราไม่สามารถซาบซึ้งในพระเยซูคริสต์เท่าที่ควร ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับการที่พี่น้องฟังเสียงศิษยาภิบาลก็ดีหรือการที่พี่น้องติดตามอ่านพระวจนะของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวทุกเช้าก็ดีทำให้เราซาบซึ้งและเรียนรู้ว่าพระเยซูเป็นใคร และเรียนรู้ว่าพระองค์ทำอะไรให้เรามากขนาดไหน เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงมีพระคุณให้กับเรามากมายขนาดไหน มีพระกรุณา มากมายขนาดไหนเมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับพระพลา เราจะได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ผู้ได้ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายทุกคนเพื่อเราทั้งหลายคืนดีกับพระเจ้าเราทั้งหลายไม่ต้องตกนรกหมกไหม เราไม่เราทั้งหลายไม่ต้องตกอยู่ในบึงไฟเราทั้งหลาย ได้ถูกงดเว้นพระอาชญาการลงโทษของพระเจ้าซึ่งตรงกับในพระคัมภีร์โรมบทที่แปดข้อหนึ่งเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพี่น้องพูดตามผมนะครับเหตุฉะนั้น การลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์อีกครั้งครับเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องโปรดจำไว้ดีนะครับ หลายครั้งทีเดียวเวลาที่เราเจออะไรบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ชอบเรารู้สึกไม่แฟร์เรารู้สึกพระเจ้าลงโทษพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ลงโทษเรานะครับเพราะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์จริงๆเราจะไม่ต้องรับโทษ ไม่ต้องรับการลงพระอาชญา เพราะเนื่องจากพระเยซูได้ทรงรับพระอาชญาเรียบร้อยแล้วบนไม้กางเขนครับ ผมจะอธิบาย ที่ที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับ Holy of Holies หรือ The Most Holy The Most Holy หรือ Holy of Holies นั่นก็คือเป็นห้องชั้นในในพระพลาครับ ซึ่งพี่น้องลองคิดถึงพระพลาว่าเป็นเต็นท์นะครับแต่เป็นเต็นท์ใหญ่ และตรงกลางตรงนั้นนะฮะ ก็ มีห้องที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นห้องที่สงวนไว้ ให้กับปุโรหิตซึ่งเรียกว่าเป็นหัวหน้าปุโรหิตที่เรียกว่าเป็นมหาปุโรหิตที่เข้าประจำการในปีนั้น จะต้องมีการถวายบูชานะครับซึ่งเราจะเรียนรู้ต่อไป ว่าถวายเพื่อลบล้างบาปของประชาชน ในห้องนี้ครับในข้อที่สี่ได้บอกว่า ในห้องนี้มีแท่นทองคำสำหรับถวายเครื่องหอม และมีหีบพันธสัญญาหุ้มด้วยทองคำทุกด้าน หีบนั่นเองมีของที่เรียกว่าหนึ่งโถทองคำใส่มานาสองไม้เท้าของอาโรนสามแผ่นศิลาพันธสัญญา พี่นะครับมีสามอย่างที่อยู่ในนั้น หนึ่งคือโถทองคำใส่มานาสองคือไม้เท้าของอาโรนสามคือแผ่นศิลาพันธสัญญา หรือแท็บเล็ตนะครับ ฉะนั้นพี่น้องใน ห้องนั้น มีแท่นทองคำถวายเครื่องหอม มีหีบพันธสัญญาที่พูดถึงคำสัญญา อันยั่งยืนมั่นคงของพระเจ้า ในหีบนะครับมีโถทองคำมีไม้เท้าและมีแผ่นศิลาพันธสัญญาพี่น้องจำให้ดีนะครับในข้อที่ห้าครับได้บอกว่าเหนือหีบนั้นมีรูป เครูป แห่งสง่าราศีคลุมพระที่นั่งพระกรุณานั้น เครูปคือใครครับ เครูปนั้นเป็นทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ที่ถูกจำลองออกมา ให้เป็น ทูตสวรรค์ที่อยู่เหนือหีบพันธสัญญาและ ปีกนั้นเขาก็คลุมครับ เขาก็คลุมตัวเองไว้ เพื่อ แสดงถึงความถ่อมใจ ว่าแท้จริงแล้วไม่มีใคร รวมทั้งทูตสวรรค์ด้วย ที่จะ จากพระอาชญาของพระเจ้าได้ พี่น้องครับแต่มนุษย์นั้นเป็นสิ่งทรงสร้างที่พิเศษสุด ที่พระคัมภีร์เนี่ยว่าเหนือกว่าทูตสวรรค์เพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์นั้นมีสิทธิ์ที่จะกลับใจได้ มีสิทธิ์ที่จะกลับใจได้ ทูตสวรรค์นั้นไม่มีสิทธิ์ครับหรือหมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แต่มนุษย์นั้นมีสิทธิ์ที่จะกลับใจได้ตลอดเวลา กว่าที่เขาจะตายจนกว่าที่เขาจะตาย พี่น้องครับนั่นคือพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า ที่ทำให้เราเหนือชั้นกว่าทูตสวรรค์ แต่อะไรก็ดีครับ ในเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราสามารถกลับใจได้ครับ ประเด็นที่ว่าเราสามารถกลับใจได้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้จัก รู้จักตัวเอง และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้เปิดทางให้กับเราในการที่เราจะรับความรอดเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะรับพระกรุณาธิคุณของพระเจ้ารับความรักมั่นคงของพระองค์บทเรียนในวันนี้ก็คือ เรา แท้จริงแล้วเราต้องถูกลงพระอาญาเราต้องถูกลงโทษแต่พระเยซู พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ลบล้างพระอาญาเพื่อเราทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาด้วยพระองค์เอง และพระองค์เป็นผู้ถวายบูชาด้วยพระองค์เอง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ ข้าพงหลายได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลาย ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพงหลายนั้น อยู่ในพระองค์ อยู่ในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงโปรดยกโทษความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงชำระข้าพระองค์หลายให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นพระองค์ทรงนำการคืนดีมาถึงชีวิตของข้าพระองค์หลายและนี่คือสิ่งที่ข้าพระองค์หลายจะต้องทบทวนพูดซ้ำย้ำทวนตลอดเวลาเพื่อให้สำนึกและประจักษ์ พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์หลายด้วยเถิด ให้เกิดความซาบซึ้ง และจากความซาบซึ้ง จะไปถึงการรู้พระคุณของพระองค์และตอบแทนพระคุณของพระองค์ ด้วยการกระทำด้วยการประพฤติด้วยการรับใช้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระคุณล้ำเลิศของพระเยซูเจ้า และพระคุณนั้น อยู่เหนือบาปของเรา ที่ไม้กางเขนพระองค์ถูกตรึงตาย เพื่อเรารอดได้ด้วยพระโลหิตไทย พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาด พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ บาปและท้อใจเหมือนคลื่นใหญ่ ซัดมา ห่างจากพระเจ้า ใจเหนื่อยอ่อนล้า แต่พระคุณนั้นใหญ่หลวงช่วยเราได้ เชื่อในกางเขนช่วยให้รอดจากตาย พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาดพระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ ความบาปมืดมิดใครจะปิดไว้ได้ อะไรสามารถล้างบาปเราให้หาย มีแต่โลหิตของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจช่วยเรา พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาด พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ